มาเด้อกินปิ้งปลาดุกทั้งคันนี่แซ่บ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  ตัวละ25ครับ25นี่25ครับทุกตัวครับ
นิดหน่อย
หอมหอมงามๆครับ อาหารหลากหลาย
คุณออมกบ
ยัง
อ้อมกบ
นี่
สองในกระติก
อ่อมกบก็มีครับอ่อมกบก็มี
นี่ไงครับ
แจ่วปลาร้าพริกสด ครับ
เอาหนึ่งยังไงครับ
ลาบครับลาบ มาเด้อมาเอากับข้าวครับ
แม่มันจะ ย่างถึงน้ำมันเหยียบแค่น้อยนิดน้อยก็บ่ได้ก็จะสิเมินรวยๆอยู่ ย่านหัวแตกจักมืออยู่
ย่างดูติล่ะ
เฮ็ดจังไดมัน บ่ย่างดูมันก็บ่ได้เวียกในงานนี่ล่ะ
อ่อมกบครับอ่อมกบ
อันนี้
อ่อมกบแซ่บๆ อ่อมกบครับอ่อมกบ
เตรียมรับมือไว้เด้อบัดนี้
พายุป่ะ
เออพายุสิเข้ามื้ออื่น ว่าบ่เกินมื้ออื่นดอก ว่าแถวภาคอีสานเฮา อุบลสกลนครหนองคงหนองคายอิหยังแม่นเบิดแล้ว มันสิถล่มเอาเฮียนคนออกดีแล้ว เจ้าสิมีหม่องอยู่บ่ จะตึกพันล้านร้อยล้านมันก็เมียนมาแล้ว มารุนแรงเนาะ เตรียมรับมือมันไว้เป็นหยัง
ลาบหนึ่ง
ลาบหมู
ลาบหมูครับลาบหมู
ประมาทก็มันบ่ได้เด้ดินฟ้าอากาศ ต่างประเทศก็ว่ามันคักกว่าเฮาน่ะ
ครับมาเอาเด้อแซ่บๆครับ มีแต่แนวแซ่บๆ